หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย 100%ราคา 80 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน QR Code หรือ Line ID @aglotto80
วันที่ 1 มกราคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก วันปีใหม่ กองทัพรัสเซียไม่มีงานฉลองค่ะ มีแต่การประชุมสรุปผลปฏิบัติการรบและวางแผนรุกในศึกตัวแทนยูเครนรอบใหม่ต่อไปพลเอกวาเลรี เกราซิมอฟ เสนาธิการฐานสูงสุดของรัสเซีย ได้ประชุมและกล่าวถึงผลการปฏิบัติงานว่ากองทัพรัสเซียนั้นสามารถผลักดันกองกำลังของยูเครนออกไปจากชายแดนของรัสเซียอย่างต่อเนื่องเลย และสามารถขยายเขตกันชนในภูมิภาคซูมีและคาคอฟของยูเครนตามคำสั่งผู้บัญชาการสูงสุดปูติน เกราซิมอฟพอประเมินว่าที่ผ่านมาแค่เพียง1 เดือน กองกำลังรัสเซียนั้นสามารถยึดพื้นที่ได้กว่า 700 ตารางกิโลเมตร ปลดปล่อยไปแล้ว 32 หมู่บ้าน 32 แห่ง เดือนเดียวนะคะ หลังจากขับไล่กองทัพยูเครนที่จริงคือกองกำลังผสมระหว่างนาโต้และยูเครนนะ มากันตั้ง 50,000 ในปีที่แล้วนะคะ รบกันอยู่ถึง 8 เดือนที่ช้าเพราะว่ายูเครนจับเอาประชาชนเป็นตัวประกัน ถ้ารัสเซียบูมบามก็หมายถึงฆ่าประชาชนตัวเอง จึงต้องยืดเยื้อและปิดจ็อบโดยการบุกเข้าไปที่ใต้ดิน ท่อส่งน้ำมันโผล่ขึ้นมาเบ็ดเสร็จปิดจ็อบได้นั่นแหละค่ะ 8 เดือนเต็มๆ นั่นคือเมื่อต้นปีนี้สามารถปิดจ็อบเคิร์สได้ กองทัพเหนือกองกำลังเหนือที่เขาเรียกว่าเซเวอร์นะคะ จัดตั้งเขตปิดล้อมในภูมิภาคซูมีและคาคอฟซึ่งอยู่ตะวันออกของยูเครนได้ตามบัญชาของประธานาธิบดีและผบ.สูงสุดปูติน เขาบอกว่า 32 เมืองเนี่ยที่ยึดได้เนี่ยอยู่ในคาคอฟ โดยโวชานเป็นเมืองใหญ่ที่สุดมีพื้นที่มากที่สุดในกลุ่มเมืองที่ยึดได้ในเขตคาคอฟ เขาพูดและให้สัมภาษณ์ในระหว่างการตรวจเยี่ยมกลุ่มเหนือนี่แหละ แล้วก็ได้มอบรางวัลเกียรติยศให้กับเจ้าหน้าที่หลายราย พร้อมกับอวยพรปีใหม่แก่เหล่าทหาร ไม่บอกนะคะอยู่ตรงไหน ภาพประกอบเนี่ยก็อยู่เป็นไปได้ว่าอยู่ลึกลงไปใต้ดิน แต่ที่เมืองไหนไม่มีใครรู้ เดือนธันวาคมที่ผ่านมานะของปีที่แล้วเนี่ย อีกเมืองหนึ่งที่โดนปลดปล่อยก็คือคูเปียนส์หรือคูเปียนส์ อีกหนึ่งฐานที่มั่นสำคัญของยูเครนเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์สำคัญของคาคอฟ นั่นก็คือทั้งเมืองใหญ่ ทั้งศูนย์โลจิสติกส์ศูนย์ขนส่งโดนถล่มยึดได้หมดภายใต้การควบคุมของกองกำลังรัสเซียแบบสมบูรณ์เลยแม้ว่าเคียฟจะปฏิเสธยังไงพยายามจะไปถ่ายรูปแต่ตอนแรกเซเลนสกี้นะออกมายืนอยู่หน้าป้ายอันนั้นหนีกลับเร็วต่อมาส่งทหารหน่วยหนึ่งมาพยายามจะปักธงในเขตคูเปียนส์เพื่อจะไปทำประชาสัมพันธ์ไม่ได้กลับบ้านทั้ง3คนมีวิดีโอออกมาเผยแพร่ในสื่อโซเชียลพรึบเลยค่ะปฏิบัติการครั้งนี้ดำเนินการเพื่อทำลายหน่วยทหารยูเครนที่หลงเหลืออยู่ คือยังมีแต่กระปริดกระปอยแล้วก็ถ้าสู้ก็คือดับ ถ้ายอมแพ้ก็จับถูกล้อมทางยุทธวิธีอยู่ทางตะวันออกของเมืองแบบเพียบ โอบมาแล้วก็บีบแล้วก็พอทุบแล้วคราวนี้ก็ปิดล้อมส่วนที่เหลือ คาดว่าทางฝ่ายเสนาธิการสูงสุดบอกว่าปิดจ็อบที่นี่ที่คุบยานแน่นอนไม่เกินกุมภาพันธ์นั่นคือควบคุมโดยสมบูรณ์แต่กวาดล้างหมดภายในกุมภาพันธ์สเกซุบยานินเขาเป็นนายก เทศมนตรีมอสโกนะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์วันปีใหม่นี่แหละ บอกว่าโดรนยูเครนไม่น้อยกว่า9ลำเนี่ยถูกสกัดกั้นระหว่างมุ่งหน้าไปยังมอสโกในขณะที่ประธานาธิบดีปูตินกล่าวสุนทรพจน์กลางมอสโกนั่นคือระบบต่อต้านอากาศยานของรัสเซียสกัดได้หมดทั้ง9ลูกแต่นี่คือเจตนา เหมือนกับกรณีที่มีโดรน91ลำบินไปโจมตีบ้านพักปูตินที่วัลไดอันนั้น ตะวันตกเคียฟบอกเนี่ย ข่าว fake news เพื่อสร้างความชอบธรรมโจมตีจะโจมตีเคียฟทางรัสเซียก็เลยรัวๆทั้งคลิปทั้งรายละเอียดว่า มีมาเมื่อไหร่อย่างไรและต้นทางที่ส่งโดรนมาจากไหน คือยืนยันว่ามันไม่เรื่องเต้าข่าวและการตัดสินใจที่จะปรับปรุงท่าที ในการ รุกลุยนั้นนะมันก็เกิดจากส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งก็คือมุ่งสังหารผู้นำกันขนาดนี้มันคงคุยกันรู้เรื่องยากละค่ะสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีปูตินย่อๆนะคะก็คือการกล่าวขอบคุณชื่นชมทหารและประชาชนรัสเซีย เขาบอกว่าการทำงานความสำเร็จความดีความชอบนั้นเป็นของพวกเราทุกคนประชาชนรัสเซียมีส่วนช่วยในการเขียนบทใหม่ในประวัติศาสตร์พันปีของรัสเซีย ปูตินกล่าวถึงทหารและนายทหารรัสเซียที่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทหารพิเศษต่อยูเครน เป็นอย่างมากคือให้ความเคารพชื่นชม และก็อวยพรรวมทั้งแสดงความเสียใจและสดุดีเกียรติภูมิและความกล้าหาญของบรรดาเหล่าทหารผู้พลีชีพ คนเหล่านี้ได้รับผิดชอบในการต่อสู้เพื่อแผ่นดินเกิดของเรา เพื่อความจริงและความยุติธรรม นั่นคือผู้นำรัสเซียยืนยันว่าการเปิดปฏิบัติการทางทหารพิเศษ ไม่ใช่จากความโลภ ไม่ใช่อยากได้แผ่นดินคนอื่น แต่เพื่อเปิดเผยความจริงที่เกิดขึ้นกับคนเชื้อสายรัสเซียในยูเครน เพื่อความจริงและความยุติธรรม เพราะคนเหล่านั้นถูกกดขี่บีทา ถูกไล่ล่าสังหารถึง 8 ปี ปูตินจึงยอมตัดสินใจบุกที่สำคัญ บุกก่อนเพราะรู้ว่านาโต้ก็มีแผนจะบุกสำคัญมากคือ พบสถานีค้นคว้าทดลองชีวภาพ 31 แห่ง และ VIP ของสหรัฐหลุดปากยอมรับด้วยในที่ประชุมสหประชาติ สุดท้ายก็โดนออกค่ะสำหรับเธอผู้นั้น นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะสร้างอาวุธนิวเคลียร์หรือเคลื่อนอาวุธนิวเคลียร์มาไว้ที่ยูเครน มันแสดงเจตนาชัดว่าจะทำลายรัสเซีย รายงานล่าสุดมีการเคลื่อนไหวเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์เยอะเลยนะคะ ขีปนาวุธด้วย เรียกว่าต้อนรับปีใหม่ไม่ได้ฉลองแต่เตรียมรบมีอะไรบ้าง ก็สรุปคร่าวๆมาอาจจะไม่ครบถ้วนทั้งหมดนะคะ แต่เอาที่เห็นชัดๆนะ สื่อของฝั่งรัสเซียเนี่ยรายงานกันสะพัดเลยโซเชียลมีเดียไม่ว่า VK ไม่ว่าอะไรหลายแห่งนะของฝั่งรัสเซียเนี่ยรายงานพึบมีโดยเฉพาะบินตู 95 MS หลายลำนะคะ 2 ลำเนี่ยย้ายจากฐานทัพอากาศแองเกิล 2 ของจังหวัดซาราตอฟ แล้วก็ย้ายไปเบลายาจากตะวันออกไปตะวันตก แล้วก็อิรคุตด้วย ติดตั้งขีปนาวุธร่อน KH-101 เครื่องบินตู 95 MS นี่แหละ อีก 2 ลำย้ายจากฐานทัพอากาศยูเครนกา จังหวัดอามู ไปยังเบลายา แล้วก็ติดขีปนาวุธ KH-101 เหมือนเดิม อีกหนึ่งลำย้ายจากเบลายาไปยังแองเกิล 2 ติดตั้งขีปนาวุธ KH-101 คือสลับมีการย้ายจากตะวันตกไปตะวันออก จากเหนือไปใต้สลับกัน อีก 6 ลำนะคะ เหมือนเดิม ย้ายจากฐานทัพอากาศโอเลนยา นูมัส เป็นจังหวัดหนึ่งของรัสเซียนะ ย้ายไปคือย้ายจากแองเกิลมาจังหวัดนี้ อันเนี้ยก็ติดตั้ง KH-101 คือตู 95 MS เนี่ยบรรทุก KH-101 เป็นขีปนาวุธร่อนนะคะ นอกจากนี้ยังมีรุ่นตู 60 2 ลำ ติดตั้ง KS-101 นี่แหละ ส่งไปอุเครนกา ตู 22M3 2 ลำ จากฐานทัพเป็นฐานทัพอากาศนะคะ เดียกิเลฟ จังหวัดเรซานไปยังโอเลนยา อีกจังหวัดหนึ่ง ติดขีปนาวุธ KS-32 มิกค่ะ คราวนี้เป็นมิก บินรบมิก 31K นี่เป็นเจ็ตนะคะ 4 ลำ พร้อมด้วยคินซาว ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง จากฐานทัพอากาศสไลกาจังหวัดซิโนฟโกรอฟ ไม่บอกว่าปลายทางอยู่ที่ไหนนะมีเคลื่อนไหว อีกอันหนึ่งอิสกันเดอร์เอ็มอันนี้ตัวตึง ขีปนาวุธร่อนอิสกันเดอร์เค ส่งไปฐานปฏิบัติการ OTRK ใกล้เมืองทกังร็อก เขตรอสตอฟที่เมืองเคิร์ส ที่เคิร์สก็มีเขี้ยวเล็บ เพราะมีความพยายามจะบุกซ้ำเนื่องจากชินภูมิประเทศ เพราะว่าล้อมอยู่ยึดอยู่ตั้งเกือบ 8 เดือน แต่ว่างานนี้จะเจอของแข็ง สื่อหลายฉบับคาดว่ารัสเซียจะส่งของขวัญปีใหม่ให้เคียฟแน่ไม่เกินวันที่ 2 มกราคมนี้แหละค่ะ
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จาก TSUYOI จัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซตตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้า TSUYOI Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต 10 มกราคม 2569